สวัสดีค่ะ เอส เอ็ม เอส ลงเกลือนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเป็นงาน เสื้อยืดนะคะ วันนี้เราเปิดเป็นป้ายเพชรเสื้อยืดนะคะ ป้ายของเรามีสองอย่างนะคะ มี เอส เอ็ม เอส และก็ป้ายเพชรนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดเลยค่ะ มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ พี่ๆจ๋า เป็นงานเสื้อยืดนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ พี่ๆจ๋า เป็นงานกระสอบเสื้อยืดสวยๆนะคะพี่จ๋า เรามาแกะเสื้อยืดให้พี่ๆดูกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่ที่เข้ามาดูค่ะ ร้อนไหมคะพี่จ๋า บ้านบ้านพี่ช่วงนี้ร้อนกันไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะพี่ๆ สวัสดีค่ะพี่ๆจ๋า เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ กระสอบนี้เป็นงานกระสอบเสื้อยืดนะคะ พี่ๆจ๋า งานกระสอบเสื้อยืดนะคะ พี่ดูสีค่ะ สีคือดีมากนะคะ พี่ๆจ๋า สีคือดีมากนะคะ เป็นงานกระสอบเสื้อยืดนะคะ Lady T-shirt นะคะ กระสอบนี้ยืดทั้งกระสอบนะคะ นี่นะคะพี่จ๋า ยืดทั้งกระสอบนะคะ ยืดทั้งกระสอบนะคะพี่พี่จ๋า เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มีปนแบรนด์นะคะพี่จ๋า น่ารักไหมน่ารักไหมเสื้อยืดน่ารักนะคะ นี่น่ารักน่ารักนะพี่นะ เป็นงานกระสอบเสื้อยืดนะคะ นี่ เสื้อยืดสวยๆนะคะพี่พี่จ๋า นี่เดี๋ยวให้ดูลายข้างหน้านะพี่นะ น่ารักไหมพี่ดูค่ะ
สวยมาก
งานเสื้อยืดนะคะ สวยมากนะพี่นะ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ สวยๆนะคะพี่จ๋า งานสวยๆนะพี่นะ นี่ดูเสื้อยืดนะพี่นะ เดี๋ยวต้องสลัดนะคะ สลัดโอเค สวยค่ะ นี่ ต้องสลัดนะพี่นะ นี่ดูสวยไหมพี่ งานเป็นงานเสื้อยืดนะคะ ตกทุนตัวละห้าบาทนะพี่นะ ตกทุนตัวละห้าบาทนะคะ นี่เป็นผ้ายืดนะคะ อ่า เป็นผ้ายืดเราไปตัวต่อไปค่ะสวยมากเลย
Old Navy.
อันนี้โอเนวี่นะพี่นะ อ่า นี่ แบบนี้ก็มีนะอันนี้ก็สวยนะคะพี่จ๋า
สวยมาก
เป็นงาน ยืดทั้งกระสอบเลยนะคะ เป็นงานเสื้อยืดทั้งกระสอบเลยนะคะพี่จ๋า นี่ดูนี่พี่สวยนะอันนี้แบรนด์นะคะพี่จ๋า สวัสดีค่ะพี่แหวนสวยเนาะเสื้อยืดสวยจริงๆ ตัวนี้ก็สวยพี่ดู มีกากเพชรด้วยนะพี่เห็นปะสวยนะ
สวยมาก
สวยมากนะคะพี่จ๋า สวยจริงทุนตัวละห้าบาทพี่ได้งานคุณภาพนะ ตัวละห้าบาทคุ้มมากนะคะพี่จ๋า สวยนะพี่นะ สวยมากนะคะ นี่สีพื้นนี่ก็มีนะคะ สีแดงสวยๆสดใสสดใสนะคะ กระสอบนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะพี่จ๋า ผ้านิ่มๆเบาๆนะคะพี่จ๋า ผ้านิ่มๆเบาๆเสื้อยืดนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะพี่จ๋า ผ้ามีแบรนด์นะคะพี่จ๋า ผ้ามีแบรนด์ทุกตัวนะคะ งานคุณภาพนะคะพี่จ๋า เป็นงานเสื้อยืดนะคะ นี่อันนี้ก็น่ารักนะ นี่ มีเยอะนะคะ เป็นงานเสื้อยืดอันนี้ก็มีเป็นไขว้หลังอย่างนี้ก็มีนะพี่นะ เนี่ยเป็นแบบเซ็กซี่อ่ะพี่เซ็กซี่ก็มีนะคะ
Sexy.
นี่เป็นไงสวยนะลูกไม้ข้างหลังด้วย ให้พี่ดูต่อไปนะคะ ค่าส่งถ้ากรุงเทพร้อยห้าสิบบาท ต่างจังหวัดก็ประมาณสองร้อยค่ะพี่สวยนะคะ กระสอบเสื้อยืดตัวละห้าบาท หนูบอกเลยคุ้มมากนะคะพี่จ๋า คุ้มมากนะตัวละห้าบาทพี่ได้คุณภาพขนาดนี้นะคะ คุณภาพมากๆนะโอ้โหอันนี้ดอกทานตะวันสวยจังเลย
สวยมาก
สวยเห็นดูสินะสวยมากนะคะ สวยมากจ้าโห very beautiful เนาะ
Mm, very beautiful.
สวยมากค่ะ ตัวละห้าบาทนะพี่ได้งานคุณภาพขนาดนี้นะคะพี่จ๋า มาดูกันไปเรื่อยๆนะคะ พี่ดูนะคะ เสื้อเป็นงานเสื้อยืดแฟชั่นนะคะ
สวยมาก
งานคุณภาพนะคะพี่จ๋า ตัวละห้าบาทคุ้มมากนะคะ นี่พี่ดู สวยนะคะ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะพี่จ๋า Adidas ค่ะ
Adidas.
นี่เราให้โชว์เลย หนูให้พี่ Adidas ของแท้นะพี่ดู Adidas ของแท้นะคะ ให้พี่ไปตัวละห้าบาท ตัวละห้าบาทหนูให้ Adidas พี่เห็นไหม สวยนะพี่นะ Adidas ของแท้นะคะ ตัวละห้าบาท มีหัวผ้านะ หนูบอกแล้ว กระสอบนี้หนึ่งพันห้ามีหัวผ้านะคะ ทุนตัวละห้าบาทคุ้มที่สุดแล้วนะคะ ใครอยากขายขายได้เลยนะคะพี่จ๋า คุ้มที่สุดแล้วนะคะ ผ้ายืดทั้งกระสอบนะคะพี่จ๋า ผ้ายืดทั้งกระสอบงานสวย ยังไม่เจอตัวขาดเลยนะคะพี่จ๋า ยังไม่เจอตัวขาดแล้วนะคะแฟชั่นนะคะ
สวยมากแฟชั่น
แฟชั่นตัวนี้ตัวนี้สวยนะคะ นี่ดูตัวต่อไปนะคะ ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ เสื้อยืดนะคะ ตัวละห้าบาทเท่านั้น สี่ร้อยกว่าตัวค่ะ เยอะมาก สวยมากพี่เห็นไหม สวยนะ
สวยมาก
เป็นงานกระสอบเสื้อยืดนะคะ ไซส์ผู้หญิงนะคะ นี่สวยนะ เสื้อยืดนะ แล้วมีอันนี้เป็นเสื้อซับในก็มี ทุนตัวละห้าบาทหาที่ไหนได้คะพี่จ๋า ทุนตัวละห้าบาทมีน้องนี่แหละให้พี่ได้นะคะ มีร้านน้องนี่แหละให้พี่ได้นะคะ ราคานี้บอกเลยหายากนะคะ ห้าบาทคุณภาพเกรด A ขนาดนี้นะคะพี่จ๋า คุณภาพเกรด A ขนาดนี้นะ ตัวนี้ผ้านิ่มๆนะพี่นะ มีแบรนด์ด้วยนะคะ งานคุณภาพนะคะพี่จ๋า ใครสนใจเสื้อยืดนะคะ ไม่ต้องลังเลนะคะ บอกเลยนะคะว่าควรรับไปนะคะ ห้าบาทคุณภาพขนาดนี้พี่เอาไปขายตัว ยี่สิบ สามสิบ สบายสบายนะคะ พี่เอาไปขายตลาดนัดตัว ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ สบายสบายนะคะพี่จ๋า งานคุณภาพนะคะ ตัวละห้าบาทเท่านั้นนะคะ สี่สิบห้ากิโล สี่สิบห้ากิโลประมาณ สามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อย ตัวนะคะ ตกทุนตัวละห้าบาทนะคะ
อ๋อส
สวยมากตัวนี้สวยมากพี่ดูสวยนะคะ สวยนะคะพี่จ๋า รับซักรีดด้วยค่ะ พี่ทอมค่ะ ตัวละบาทค่ะ รีดฝากรีดนะคะ รีดพร้อมพับตัวละบาทค่ะ ผ้าไม่ต้องซักนะคะสะอาดอยู่แล้วจ้ะ ผ้าของเราไม่ต้องซักสะอาดอยู่แล้วกลิ่นหอมนะคะพี่จ๋าไม่ต้องซักนะคะ กลิ่นหอมนะคะ ของน้องร้านน้องกลิ่นหอมนะคะพี่จ๋า รีดไอน้ำแล้วก็รีดไอน้ำอย่างเดียวแล้วก็ให้ร้านรีดพับให้นะคะ มีบริการรีดพร้อมพับตัวละนี่พี่ดูพี่ดู สวยไหมคะ ตัวละห้าบาทน้องให้พี่นะ แบรนด์แบรนด์นะคะ ตัวละห้าบาท รีดพร้อมพับนะคะ รีดพร้อมพับ ตัวละบาทเท่านั้นค่ะ ไปถึงพี่แกะขายได้เลย ไม่ต้องพับเองนะพี่นะ ไปถึงแกะขายได้เลย ไม่ต้องพับเองนะคะ แบนๆนะผ้านุ่มๆนะพี่นะ อยากให้ได้ไปนะคะ สวยๆนะคะ นี่ สวยๆเยอะนะคะพี่จ๋า ยังไม่เจอตัวขาดเลยนะ ตัวนี้ก็น่ารักนะคะ เป็นงานเสื้อยืดเนี่ยตัวละห้าบาท คุ้มๆพี่เอาไปขายยี่สิบสามสิบสี่สิบสบายสบายพี่จ๋า สบายสบายน้องบอกเลยตัวเนี้ย ทุนน้องให้พี่เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะคะ ราคากระสอบนี้พิเศษเฉพาะช่วงโควิดเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาท ปกติ สองพันห้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะคะ ช่วงโควิดนะคะ ราคา ราคาโปรโมชั่นให้ลูกค้านะคะ ได้เอาไปขายต่อ ให้ได้กำไรกันนะคะ พี่จ๋า ให้ได้กำไรกันนะคะ ตัวละห้าบาท ทุนตัวละห้าบาท ได้ประมาณสี่ร้อยตัวผ้าได้เยอะมากนะคะ ผ้าได้เยอะมากนะคะ แบรนด์แบรนด์นะคะ พี่จ๋า ตัวนี้น่ารักมาก เนี่ยพี่ดู น่ารักไหมแล้วตัวละห้าบาท ผ้าอย่างดีอ่ะพี่ ผ้าอย่างดี ผ้าอย่างดี ทุนตัวละห้าบาทอ่ะพี่จ๋า ผ้าอย่างดีนะคะ ตัวละห้าบาทยังไม่เจอตัวขาดเลย ไม่ต้องซักด้วยค่ะ อันนี้กลิ่นหอมนะคะ ไม่ฉุนนะคะพี่จ๋า ตัวนี้กลิ่นหอมนะคะ รีดอย่างเดียวค่ะ รีดฝากรีดตัวละบาทนะคะ สวยๆ ผ้านุ่มๆค่ะพี่จ๋า จับแล้วพี่จะรู้นะคะ งานของเราผ้าคุณภาพดีจริงๆค่ะ ยังไม่เจอตัวขาดนะคะ เนี่ยสวยๆนะพี่นะ นี่เดี๋ยวจะต้องไปดึงนะคะ ต้องดึง เดี๋ยวค่อยดูค่ะ เดี๋ยวให้ร้านรีดดึงให้นะคะเอามา นี่สวยๆนะคะ เนี่ยพี่ตัวละห้าบาทนะ น่ารักน่ารัก น่ารักเนาะ ใส่สบายสบาย ใส่อยู่บ้านขายก็ขาย ใส่แบบสบายสบายนะคะ เสื้อตัวละห้าบาทค่ะพี่ๆจ๋า ทุนตัวละห้าบาทนะพี่นะ ขายยี่สิบสามสิบสี่สิบสบายค่ะ เนี่ยสวยๆนะพี่นะ ตัวละห้าบาทนะคะ เป็นงานกระสอบเสื้อยืดทั้งกระสอบเลยนะคะพี่จ๋า กระสอบเสื้อยืดทั้งกระสอบเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่เฟิร์น พี่เฟิร์น ตัวนี้เป็นงานกระสอบเสื้อยืดนะคะพี่จ๋า ตัวนี้เป็นงานกระสอบเสื้อยืดนะคะ ทุนตัวละห้าบาทเท่านั้นค่ะพี่จ๋า สี่สิบห้ากิโลนะคะพี่จ๋า ตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ งานบางตัวยังมีป้ายนะคะ แทบจะเป็นมือหนึ่งนะคะ เกรด เอ พี่ดูคุณภาพค่ะ ตัวละห้าบาทหนูให้คุณภาพพี่ขนาดนี้นะคะ ตกทุนตัวละสามบาทนะ หนูไปคำนวณใหม่แล้ว ปกติหนูขายพันแปดนะคะ ปกติหนูขายพันแปดหนูเลยตัวละห้าบาท ถ้าหนูคูณนะคะพันห้าหารสี่ร้อยตกทุนตัวละสามจุดเจ็ดห้าตกทุนตัวละสามบาทอะ สามบาท ถูกกว่านี้มีอีกไหมคะ ถูกกว่านี้มีอีกไหม ใครให้พี่ได้ขนาดนี้ไม่มีแล้วนะคะ มีร้านหนูร้านเดียวนะคะ ที่ให้ราคาพี่ได้ขนาดนี้นะคะ ร้านหนูร้านเดียวที่ให้ราคาพี่ขนาดนี้นะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาท ตกทุนตัวละ
สวยมาก
สามจุดห้าบาท ตกทุนละตัวละสี่บาทอะ ทุนตัวละสี่บาทสามบาทเนี่ย หนูให้พี่คุณภาพขนาดนี้ ถามว่าใครให้พี่ได้ขนาดนี้ไหมคะ ใครให้พี่ได้ขนาดนี้ไหมคะ ตัวละสามบาทเนี่ยค่ะ มีป้ายมีแบรนด์ หายากนะคะ ราคานี้เฉพาะช่วงโควิด ตัวนี้เราเอามาจัดโปรลดให้ลูกค้านะคะพี่จ๋า เอามาจัดโปรลดให้ลูกค้า เป็นการให้ลูกค้าเป็นการกระตุ้นกระตุ้นให้ลูกค้าได้มีของไปขาย สวยๆนะคะแล้วก็ได้กำไรกันนะคะ
ये कॉटन है, สวยมากนะ
เนี่ยพี่ดู
นี่ฮาวายดีไซน์นะ
อันนี้เป็นเนี่ยพี่ดูหนูให้พี่ทุนตัวละสามบาทอ่ะให้พี่เอาไปขายตัวละสี่สิบสามสิบอ่ะสบายพี่จ๋าซักรีดตัวละบาทค่ะพี่จ๋าไม่ต้องซัก
โอ้โห
อันนี้คุณภาพใหม่นะคะ เนี่ยพี่ดูน่ารักไหมหนูให้พี่ทุนตัวละสามบาท
Justice.
แบรนด์ด้วยค่ะ เนี่ยตัวละสามบาทน่ารักไหมพี่ เนี่ยน่ารักเนาะเนี่ยมันกลับด้านได้ด้วยดีมากเลยโอ้โห อุ้ยไม่ได้คิ้วเนาะเนี่ยตัวละสามบาทหนูให้ทุนพี่อะงานดีไหมงานเสื้อยืดพี่จ๋ากลับด้านอีกสามบาท สามบาทคุณภาพขนาดนี้นะคะพี่จ๋า
Cotton.
นี่สวยนะพี่นะ
Tommy.
ทอมมี่นะพี่ นี่ ทอมมี่แท้หนูให้พี่สามบาทอะ มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะหนูนี่แหละสามบาทได้ทอมมี่นะพี่จ๋า ได้อาดิดาสนะคะ ได้แบรนด์ๆนะพี่จ๋าสามบาทหนูให้พี่ขนาดนี้นะพี่นะพี่ดูเนี่ยผ้าแบนๆทั้งนั้นนะคะ ทุนตัวละสามบาทนะคะพี่จ๋าทุนตัวละสามบาทนะ
No boundaries, huh?
คะ โรบอรี่นะคะแบรนด์ค่ะ คือผ้าดีมากพวกเนี้ยผ้ามันจะแบบนุ่มๆผ้าเป็นผ้า งานนำเข้านะคะพี่จ๋า เนี่ยสวยๆนะพี่นะพี่ดู
Wow, สวยมาก
ทุนตัวละสามบาทไม่ใช่ผ้าขาดขาดนะพี่นะนี่ผ้าแบรนด์นะคะ แทบไม่ขาดนะคะพี่จ๋ายังไม่เจอตัวขาดเลยด้วยซ้ำนะคะทุนตัวละสามบาทนะคะพี่จ๋า ซักรีดซักรีดแล้วส่งยังไงพี่สั่งมาได้เลยค่ะเดี๋ยววันนี้น้องส่งรีดนะคะ
อันนี้เซ็กซี่อ่ะ
น้องจะบอกว่ากระสอบเนี้ยมีเจ้าของเลยนะนี่ดูดูแบรนด์นะพี่นะนี่เป็นนี่พี่ดู
ये कर उसको
นี่
Gildan brand.
กิลเดนแบรนด์นะพี่นะนี่หัวผ้านะเนี่ย หนูให้ พี่สามบาทหัวผ้าขนาดนี้นะพี่นะ
खींचो खींचो।
ปังปังค่ะ หัวผ้านะพี่จ๋า
โอ้โหเซ็กซี่มากอ่ะ
นี่ ทุนตัวละสามบาทสี่สิบห้ากิโลนะคะ ได้สี่ร้อยตัวพันห้านะคะพี่จ๋าพันห้าพี่ดู
Bob
พี่ดูว่าพันห้าหนูให้พี่ขนาดไหน พี่ดูความแวววาวอะ เนี่ย พี่ดูพันห้า
Augusta.
อากาสกานะคะ นี่ดู สวยนะพี่นะ เนี่ย พี่ดู นี่ นี่แบรนด์นะพี่นะ
Port.
โพสนะคะ นี่เป็นไง สวยนะพี่นะ สามบาทให้หนูให้พี่นะพี่นะ
Tie dye, huh?
สามบาทนะคะ งานคุณภาพนะคะ นี่ใครใดนะคะ แบรนด์ค่ะ นี่ค่ะ บอกเลยนะคะ ต้องรับนะพี่นะ กระสอบเนี้ยต้องรับจริงๆ มันราคาคุณภาพอะค่ะพี่จ๋า ราคาเนี้ยมันได้แค่ช่วงนี้นะคะ ให้เฉพาะลูกค้าเอาไปขายกัน มันช่วงโควิดเราลดให้ลูกค้านะคะ เฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวนะคะ ทุนตัวละสามบาทพันห้าได้สี่ร้อยตัวค่ะ เอาไปขายสบายๆนะพี่นะ เอาไปขายสบายๆหนูบอกเลย ให้พี่นะแบนๆด้วยนะ นี่แบรนด์พริ้งนะคะ นี่แบรนด์พริ้งนะ แล้วก็ไปดึงเอานะคะ เนี่ยดูเอานะพี่นะ สวยๆนะคะ นี่ โอเคพี่ เดี๋ยวเราเนี่ย เดี๋ยวเรา ดู
सी बात सी बात ओके।
เนี่ย ทุนสามบาทสี่บาทอะพี่ได้สวยๆไหมพี่ดู
มาก
โอ้โห สวยมากเลยนะพี่นะ
สวยมาก
นี่โชว์โชว์ นี่สวยนะพี่นะ สามบาทอะหนูให้พี่คุณภาพนะคะ เนี่ย พี่ดู งานสวยไหมพี่ สวยไหมคะ สามบาททุนตัวละสามบาทสี่ร้อยตัวสามพันเอ้ยพันห้า
สวยมาก
ถูกไหมพี่ดู หนูให้พี่อะงานคุณภาพไม่ได้ขาดเลยนะ เนี่ยพี่ได้ไปไม่เสียใจอะสวยมากสวยเยอะมากนะคะ
โอ้โห
สวยเยอะมาก ถ่ายไม่หมดอะ แกะไม่หมดมันสี่ร้อยตัว เดี๋ยวให้ดูเท่านี้พอ เนี่ยสี่ร้อยตัวให้ดูเท่านี้พอ สวยๆ สวยๆนะพี่
Old Navy โอ้โห
โอเนวี่นะพี่นะ โอเนวี่เนี่ยสวยไหมพี่จ๋า สวยไหม หนูให้พี่ทุนตัวละสี่บาทนะพี่นะ คุ้มนะคะ บอกเลยว่าคุ้มผ้าเยอะจริงๆ
โอ้โห
ไหนไหน โอ้โห อันนี้น่ารักมากอ่ะ
สวยมาก แบรนด์มิกมากอ่ะ
นี่แบรนด์มากนะ อันนี้ก็แบรนด์นะพี่นะ นี่ สวยสวย something like this สวยนะพี่นะ เห็นไหม สวยนะ ใครรับทักมาได้เลยนะคะ
อันนี้โปรดครับ
นี่อันนี้พอร์ตนะคะ บังให้ดูนะ คือบอกเลยคุณภาพอะพี่ หาราคานี้หาที่ไหนก็ไม่ได้แล้วนะพี่นะ
โอ้ รอเป็นนั่ง
นี่หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะพี่นะ สามบาทคุณภาพขนาดนี้พี่จ๋ารีดด้วยได้นะคะ นี่ สี่ร้อยตัวพันห้านะพี่นะ สี่ร้อยตัวพันห้าเฉพาะช่วงนี้ด้วย
อันนี้โมด้า
นี่สวยๆนะพี่นะ งานแบรนด์ทั้งหมดนะคะ สวยมากค่ะ
โอ้โห
หืมอันนี้ดูนี่อันนี้ลายลายอันนี้มากเลย นี่ดู พี่ดูเห็นไหม
สี่บาท
สี่บาทค่ะสี่บาทคุณภาพขนาดนี้นะพี่นะผ้าเยอะมากเปิดไม่หมดนะสี่ร้อยตัวพี่ต้องไปดูเองเลยนะ รวมส่งค่าส่งประมาณร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่จ๋าโอเคค่ะเดี๋ยวเราจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะใครสนใจทักมาได้เลยนะพี่นะผ้าเยอะมากสี่ร้อยตัวบอกเลยคุ้มนะนี่คุ้มนะตัวนี้มีป้ายด้วยนะคะนี่
ไปลอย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 
นี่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 หัวผ้าพี่หัวผ้านะนี่หัวผ้านะถ้าคนขายวินเทจเขาจะรู้นี่คือหัวผ้านะคะพี่จ๋านี่คือหัวผ้านะคะถ้าใครขายวินเทจรู้นะต้องรู้นะตัวนี้เนี่ยเนี่ยพี่ดู
สวยมาก
เนี่ยพี่ดูหนูให้พี่สี่บาทอะสี่บาทงานป้ายอะแทบจะเป็นมือหนึ่งไปแล้วนะคะแทบจะไม่ใช่มือสองแล้วนะแทบจะเป็นมือหนึ่งแล้วนะนี่พี่ดูพี่ดูหนูให้พี่อะกี่วันถึงคะสองวันจ้ะแทบจะเป็นมือหนึ่งแล้วนะพี่นะแทบจะไม่ใช่มือสองแล้วนี่
ไนกี้ไนกี้
ไนกี้อีกสี่บาทหนูให้ไนกี้อีกนะพี่นะดูสี่บาทหนูให้ไนกี้พี่ อีก
इसको चेंज भी करना।
เป็นไงเป็นไงยิ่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 งเปิดยิ่งสวยเห็นไหมพี่ไม่ใช่ งานเด็กค่ะงานผู้หญิงนะคะเป็นงานไซส์ผู้หญิงจ้ะพี่จ๋าไม่ใช่งานเด็กนะงานไซส์ผู้หญิงนะคะนี่ตัวละสี่บาทคุณภาพไหมพี่จ๋าผ้าเยอะมากสี่ร้อยตัวเปิดไม่ได้ทุกตัวลูกนี้ถ้าถ้าถ้าพี่โอนเลยได้ค่ะ
वापस ही लगाओ। สี่บาท
พี่รักษาพี่รักษายาวนีพี่โอนเลยไหมถ้าพี่โอนเลยหนูให้พี่ลูกนี้นะนี่พี่ทักมาได้เลยจ้ะสี่บาทนี่ปังๆนะพี่นะปังๆนะปังทุกลูกนะคะพี่จ๋าสี่บาทปังทุกลูกนะพี่นะสี่บาทนะคะครบแบรนด์เลยแบรนด์ทั้งเยอะทั้งอะไรแทบจะไม่มีตัวขาดแทบจะเป็นมือหนึ่งนะพี่นะแทบจะเป็นมือหนึ่งแล้วนะคะคุณภาพนะพี่จ๋าเยอะมากเยอะมากใครสนใจทักมาได้เลยหนูบอกเลยใครได้ไปขายนะคะกระสอบเสื้อยืดนะคะราคาแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะพี่ได้คุณภาพขนาดนี้ราคาช่วงนี้เท่านั้นนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสี่ร้อยตัวตกทุนตัวละสี่บาทคุ้มกว่านี้หาไม่ได้แล้วนะพี่นะแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะคะราคานี้โอ้ โห
Drop it number.
นี่พี่ดูเนี่ยสี่บาทสี่บาทงานกักเพชรสองสองสองฝั่งเลย
Gildan, huh? Gildan brand.
กิลเด้นนะคะนี่แบรนด์กิลเด้นนะพี่นะพี่ดูพี่ดูเนี่ยมันมัวเห็นไหมนี่พี่ดูสวยนะเนี่ยสวยนะพี่นะ นี่
โอ้แชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนพี่จ๋า
สี่บาทอ่ะ
แชมเปี้ยนแท้หนูให้พี่สี่บาทอะ ใครให้พี่ได้กว่านี้ไหม แชมเปี้ยนนี่เขาขายกัน มือมือมือสองเนี่ยตัวร้อยกว่าบาทมือหนึ่งนี่เป็นพันนะพี่นะ เนี่ยแชมเปี้ยนหนูให้พี่อะตัวละสี่บาทใครให้ได้มากกว่านี้ไหม จ๊ะพี่จ๋า
Gift for summer ah. Summer is coming.
นี่มันหน้าเรา มันช่วงร้อนนะช่วงเนี้ย มีใครให้พี่มากกว่านี้ได้ไหมหนูให้พี่ตัวละสี่บาท
Nike.
ไนกี้อีก
สี่บาทอ่ะ
สี่บาทไนกี้ไนกี้แชมเปี้ยนอะไรอาดิดาสเยอะมาก
Tommy.
ทอมมี่อีกเยอะมากพี่จ๋าเนี่ยหนูให้พี่สี่บาทหัวขนาดนี้ หัวขนาดนี้พี่จ๋า หัวผ้าขนาดนี้บังบอกว่าจัดให้ช่วงนี้เฉพาะช่วงโควิดนะคะ ช่วงโควิดนะคะราคานี้ราคาช่วยช่วยกันนะพี่นะราคาช่วยช่วยกันอยากให้ลูกค้าได้ของไปขายดีๆนะพี่นะอยากให้ลูกค้าได้ของไปขายดีๆนะคะช่วงนี้เท่านั้นนะคะ ใครสนใจ
สี่บาทอ่ะ Nike
สี่บาทไนกี้นะคะ
Champion.
แชมเปี้ยนค่ะ
Okay อันนี้ design.
นี่เป็นไงสวยไหม
โอเคอันนี้สี่บาทอ่ะอันนี้ Gildan อ่ะ
นี่ Gildan นะแบรนด์ Gildan นะคะเมื่อกี้จ้ะ
อันนี้เซ็กซี่
อันนี้จะเป็นแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ก็มี นี่เป็นไง
อันนี้อาน่า
อาน่า
อันนี้ Indian brand.
Indian brand
อันนี้ Gildan.
Gildan อีกแล้วเห็นไหมพี่คือเนี่ยมีมีแบรนด์อ่ะพี่จ๋า นี่เป็นไง สวยไหมสวยไหมเนี่ยหนู
สี่บาทสี่บาทสี่บาท
สี่บาทคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วนะพี่นะเนี่ยสี่บาทสวยขนาดนี้พี่จ๋าสี่บาทไม่ไม่เจอผ้าขาดเลยนะ
อันนี้ Nike ฮะ
ไนกี้พี่เห็นไหมมันนี่ไม่แตกนะสกินไม่แตกด้วยนะพี่จ๋า
สี่บาท
สี่บาทนี่
อันนี้
มือหนึ่งเลยอันเนี้ยมีป้ายด้วย
อันนี้เปบัดนังอ่ะ
มือหนึ่งเลย
อันนี้ new อ่ะ very new.
new yes มือหนึ่งมีมี new
โอเคอันนี้ vintage อ่ะ
นี่วินเทจนะนี่วินเทจนะหัวผ้านะพี่จ๋า บอกเลยนะหนูให้พี่ตัวละสี่บาทนะพี่นะ
อันนี้เป็น vintage อ่ะ
อันนี้วินเทจเหมือนกัน
Check vintage.
วินเทจ
โอ้โห very sexy อ่ะ
อันนี้แฟชั่นนะน่ารักมากเลยสี่บาทคุ้มมากนะคะ
อันนี้ port.
อันนี้พอร์ตนะคะ นี่ก็น่ารักเนี่ยสี่บาท สี่บาทผ้าไม่มีขาดเลยพี่จ๋า
สี่บาท Old Navy.
Old Navy ค่ะ คุ้มที่สุดแล้วนะคะ มีตลอดพี่จ๋ามีตลอด
ปันห้า
พันห้าตัวตัวละสี่บาทใครรับทักได้เลยนะคะวันนี้เปิดให้ดูให้สะใจนะคะเดี๋ยวเปิดอีกลูกนะพี่นะเดี๋ยวปิดไลฟ์เท่านี้จ้ะสนใจทักมาได้เลยคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะราคานี้เฉพาะช่วงนี้นะพี่นะคุณภาพแบรนด์ออกขนาดนี้นะคะ มีอีกค่ะพี่จ๋ากระสอบแบบนี้มีอีกนะใครรับทักเลย มีตอนนี้มีอยู่ประมาณ ประมาณร้อยลูกค่ะพี่จ๋ามีอยู่ร้อยลูกนะตัวนี้มีเยอะมาก มีเยอะมากนะคะมาเท่าไหร่ก็หมดมาเท่าไหร่ก็หมดขายดีนะคะรุ่นนี้เป็นงานขายดีนะคะขายได้ตลอดนะคะ รุ่นนี้จะน้องอยากจะบอกว่าผ้ามันได้เยอะผ้ามันได้เยอะผ้ามันได้เยอะแล้วแค่พันห้านะพี่ได้สี่ร้อยตัวตกทุนตัวละสี่บาท ตกทุนตัวละสี่บาทพี่ได้แบรนด์ขนาดนี้นะ ใครสนใจทักมาได้เลยค่ะ ได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ งานคุณภาพนะคะ หัวผ้าเยอะๆจ้า ทักมาได้เลยนะพี่นะเดี๋ยวหนูไปตอบแชทเดี๋ยวนี้เลยค่ะ